สวัสดีครับ ASP นำคุณผู้ชมทุกท่านนะครับมาที่สนามกีฬาเทศบาลเมืองหนองปรือนะครับชมฟุตบอลไทยลีก3รอบแชมเปี้ยนลีกตอนบนเกมนัดแรกครับวันนี้เจอกันระหว่างพัทยาดอลฟินเปิดบ้านรับการเยือนของมหาสารคามสามใบเถานะครับ ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมแล้วนะครับเป็น เจ้าถิ่นครับในชุดสีฟ้าอ่อนนะครับ เขียนเล่นก่อนได้กดดันในช่วง 2-3 นาทีแรกเท่านั้นครับหลังจากนั้นนี่พัทยาเริ่มจะตั้งเกมได้แล้วครับ เอาบอลมาครองบอลมาเล่นได้แต่ว่าจังหวะสุดท้ายเล่นชิง 1-2 อันนี้รัชพลคืนกลับไปแล้วมีโดนสไลด์ผู้ตัดสินให้จุดโทษครับโอ้โห เข้าพรวดครับจังหวะนี้ไปพุ่งสไลด์ใส่รัชพลนาวโนแล้วมีใบเหลืองด้วยครับ
นี่ครับจังหวะทำชิ่งมาครับ รัชพล เลือกจ่ายครับ แล้วก็จังหวะที่กิรติกรพุ่งเข้าเสียบเนี่ยก็ เต็มๆเลยครับ
ผู้ตัดสินเช็คความพร้อม แล้วก็ ให้สัญญาณครับ ดานิโล วิ่งเข้ามาแปะลูกนี้เสียบมุมเข้าไปเลยครับ1-0ครับพัทยาดอลฟินออกนำเรียบร้อยแล้วครับ1-0
ก็นาทีที่ 12 ครับถือว่าเป็นการดูจังหวะตั้งแต่ได้จุดโทษครับแหมกิรติกร เสียบ ไปที่รัชพล ดาดิโลก็นิ่งมากครับ ยิงเข้ามุมเลยครับ
ผู้เล่นพัทยาช่วยกันได้ดีนะครับ และนารากรเข้ามาตรงกลางเอา เสร็จอยู่ที่วัฒนศัพท์จ่ายต่อเอลิเวโตพามาเองแล้วเปิดสายตรงนี้ได้เข้าชาร์จ <laughs> ยังมีพลเอกอยู่แล้วยิงอีกทีหนึ่งบอลหลุดกรอบครับโอ้โห บุกขึ้นมาจังหวะนี้ของมหาสารคามได้ลุ้นเลยครับมหาสารคามหลายคนก็มีความผูกพันกับที่ชลบุรีนะครับ เป็นอดีตนักเตะชลบุรี แล้วก็เรียนอยู่ที่อัสสัมชัญศรีราชาด้วยนะครับ นารากรแทงเข้ามาตรงกลางให้กับพรศักดิ์จ่ายต่อมาสุภกิจปาดมาในกรอบเขตโทษแล้วได้ชาร์จลูกนี้โอ้โห มีชาติเวทที่ตามประกบอยู่นะครับก็เลยยิงไม่ถนัด
บอลริมเส้นแล้วก็เคาะตามช่องกันมาครับปาดเรียดก็ต้องชมชาติเวทที่เข้ามารบกวนการยิงของดาดิโลครับทำให้ยิงได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่ครับ
ณัฐพล นพรัตน์เบิ้ลคืนไปณัฐพลเปิดจังหวะแรกมาเลยบอลตกพื้นแล้วโอ้โหวานิชแม่ลูกนี้เหมือนจะสัมผัสโดนบอลด้วยแต่ว่ามง แทงเข้ากลางมาวานิชจังหวะแรกให้ไปถึงอาเบโตได้ซ้ายแล้วยิงตรงนี้โอ้โห บอลหลุดกรอบออกไปครับแม่เข้าทำตรงนี้ของมหาสารคามยอดเยี่ยมแล้วครับได้จบด้วยแต่ว่าบอลยังไม่ตรงกรอบครับ
ใกล้เคียงที่สุดในการตามตีเสมอของมหาสารคามสามใบเถาต้องชมแต่วานิชครับกระดกมาน้ำหนักพอดีเลยครับ
วรุษบังบอลแล้วเปิดลูกนี้บอลยังไม่ออกด้วยครับ แต่ว่าเป็นธีรพงศ์ที่ตามมาเก็บได้หมอนะครับธีรพงศ์ใช้บอลยาวๆครอสเข้าไปในกรอบเขตโทษเลยไปถึงอาเบโตอีกครั้งหนึ่งโอ้โหภาพเดิมเลยครับตามไปเก็บบอลตรงนี้อาเบโตมองในกรอบเขตโทษแล้วเปิดมาได้โขกลูกนี้โอ้โหบอลหลุดกรอบครับนิดเดียวเท่านั้นครับแม่ลูกโหม่งตรงนี้ของเอลิเวโต
ทาง เกมรุกของมหาสารคามสามใบเถาครับได้โขกเต็มๆครับ โดยเอริเวลโต้แต่ว่าบอลหลุดกรอบนิดเดียวครับ บอลครอสมาจากด้านข้างครับ ดาตัวรุกที่มีความเร็วนะครับแล้วก็ ไปกับบอลได้ดีอย่างไดโลรวมไปถึงเศรษฐวุฒิวงศายรวมไปถึงตัวลงมาใหม่อย่างนิโกเบเลสครับ
ผู้ตัดสินมีใบเหลืองด้วยครับ ควักมาวันนี้แล้วเป็นโอกาสของทางมหาสารคามกับลุ้นฟรีคิกครับ
จังหวะเกี่ยวบอลได้ก่อนครับแล้วก็โดนแซะไปที่ข้อเท้าครับ
อาเบโตย้ายมาอยู่ทางฝั่งขวาแล้วครับได้เลี้ยงจี้แล้วต่อมาถึงเอลิเวโตครองบอลเลี้ยงตัดเข้ากลางมองในกรอบแล้วซ้ายลองกดลูกนี้บอลมันก็บดเกินไปนะครับวรวุฒิแทงมาตรงๆครับ โฮว่า เปิดยาวทิ้งไปว่ากันข้างหน้าตรงนี้นิโก้เบเลสเอาชนะได้ไม่มีสัญญาณจากผู้ตัดสินด้วยโอ้โหแต่ว่าอิทธิกรยังออกมาเร็วแล้วเบเลสให้ต่อมาตรงนี้เศรษฐวุฒิคืนไปที่นิโก้เบเลสเรียบร้อยครับ2-0ครับโอ้โหพัทยาดอลฟินออกนำห่าง
โอ้โหเรียกว่าจังหวะนี้เก็บส้มหล่นได้ครับสำหรับทางพัทยาดอลฟินครับแล้วก็จัดการลงโทษแนวรับฤดูกาลปกติกับพัทยาดอลฟินอาจจะฝืดครับแต่ในช่วงเวลาสำคัญแบบนี้ครับ สามารถทำประตูได้สำเร็จครับนี่ครับจังหวะแรก เบียดกับนพรัตน์สกุลออสครับแล้วก็ตามไปเล่น แม้จะโดนอิทธิกร
เปิดมาแล้วได้โค้งลูกนี้เอาแล้วครับตีไข่แตกไล่มาได้ครับ1-2ลูกโหม่งของนพรัตน์สกุลออสครับ
เกมมันขึ้นแน่นอนครับต่อหนึ่งดูอีกทีครับธีรพงศ์ดีหำแห่ครับเปิดแล้วก็นพรัตน์สกุลออนครับขึ้นโขกคนเดียวเลยครับเต็มศีรษะครับ ไม่มีใครประกบเลยครับบอลเสียบไปที่เสาแรกครับนี่ครับ ขึ้นเต็มๆเลยครับ
เหลี่ยมเท้าซ้ายเปิดเข้ามาตรงกลางแล้วเรียบร้อยเลยเข้าครับโอ้โห3-1ครับ โอ้อัธพงศ์ครับ เปิดลูกเตะมุมแล้วบอลมันหายวาบเข้าประตูไปเลยครับ
อัตพงศ์เปิดเข้ามา เหมือนจะอ่านจังหวะพลาดด้วยครับอิทธิกรนึกว่ากิรติกรจะหม่งโดนครับแต่หม่งไม่โดนและบอลมันจวนตัวนะครับ มหาสารคามได้ตั้งบอลกันง่ายๆ
ฟรีคิกเล่นเร็วมา ให้มาถึงภูรินเปิดจังหวะแรกติดอยู่ที่ดานิโล แล้วอัธพงศ์โอ้โหโดนเสียบตรงนี้ครับได้ฟาวล์
แล้วก็ น่าจะไม่รอดครับรับใบเหลือง
เป็นโชคชัยนะครับที่โดนสกัดไป
อัดจากข้างหลังครับ
กิรติกร เปลี่ยนมาทางฝั่งขวาลูกนี้โดนสุพจน์ชิงเล่นได้แล้วดานิโลเปิดทิ้งไปที่ว่างให้นิโก้เปเรสไม่มีธงจากผู้ช่วยเอาแล้วครับลุ้นประตูที่4ของพัทยาดอลฟินนิโก้เปเรสมาคนเดียวอายมาคนเดียวแล้วปั่นลูกนี้โอ้โหติดอยู่ที่ทางนพรัตน์ยังได้อยู่ครับ ไม่มีเพื่อนมา ช่วยเหมือนกันครับตรงนี้หักข้อมาถึงดานิโล ลองเข้าซ้ายแล้วจะหักคืนกลับมาโอ้โหเศรษฐวุฒิ ตอนนี้ข้างหน้านี่เป็นดานิโลแล้วนะครับ แล้วสุดท้ายครับผู้ตัดสิน คุณนัสรีตามาศเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับเกมแรกของรอบแชมเปี้ยนลีกตอนบนครับพัทยาดอลฟินเปิดบ้านเอาชนะมหาสารคามไปได้3-1ครับ